สบายดีเอฟซีเนาะสุขสุขคนนะพี่นอ้องสุขสุขคนเด้อเนาะวันะนี้มาพบมามพอก,กันซกซเซนเตอร์เซนเตอร์กับสอบจะมีสเสน่หนะ์เอาครับพี่น้องเนาะวันะนี้สิพาพี่พานะ้องไปเบิบ่งบรรยากาศการฝึกสอบเพื่อเนาะการเกลี้ยงงานบุญออกพรรษาที่จะมาหอด้วยไม่ไว่านี้นะพี่น้องเนาะที่ว่ากระไรไรคงเขตเนะาะไรสถานที่เนาะเป็นกำลังการเกลี้ยงกันสัง่งขบวนเนาะฝึกสอบ ือสวงเนาะลายสีฝ้ายเนาะไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะกนรึกสอบไม่ไร้เขตเนาะเป็นทตามมงนักกันด้บรรยากาศคือเืนขักเมื่อปีนี้เนาะเป็นสถานที่ที่เนเพี่น้องเนาะวิธีแม่นำเเนาะพี่น่อง่านี้เ้ด่นเนาอยู่ทอยู่ทขาเนาะคอ้ยันกระพเป็นลุนาีไตาอนนาะโอ้บรรยากาศทารายเนาะเป็นเนากกานเนาะ ตู้เครื่องค่าที่เหมาะสมจะจำเนงค่าไม่ถนอมตกวนี้มันเืจอลายสีฝไายเนาะอากายู่ไม่นำเสื้อโดนเนาะเสื่อไม่นำแต่ยังถนาดบุกเข้าไม่ถนอมยังลายเลยสองน้ำหนักสองตัเนี่ยตัวเป็นบรรยากาศการทดสอบบรรยุกาศชุดเหยาะได้ไหมถนอมใบที่น้องถนอมขับขับลายาม่นำลายชุดเนาะที่ถนอมชุดเหยาะสีฝ้ายทำ เดวต้งกานอัวนีสถานี่ที่สองพี่น้องอาลีที่สองมาทุกสองปีนะน้องงานารดีๆก็จะเป็น่งนึงต้องมาทำพีห้ไหว้หนอ

ไดด้ i i. <S <S <an> ้เสียงเสียงหนักเป็นจังบาเนาะหนักเป็นจังบาลผอมกันน้อพี่น้องเนาะความใหม่ควมเหนื่อเนาะแก่าผอมกันเนาะพี่น้องเนาะมันมีทางตีได้ผอมผอมกันเนาะคาคาคาคิดดิพี่น้องสุดยอดคาคิดดิให้เอ้ยอาบน้ำขึ้นมาอยู่ห้องเนี่นู้ ไปพวกเทศกาลไปรุ่นนะผมว่าไปรุ่นนะไปเสือกเลยนี่ชาวบ้านนี่ชาวบ้านคนน้อยอยู่หัวนี่เต่าสองตัวใส่ใส่ไปรุ่นยศไอ้พวกหน่อยคนก็ลายคนอยู่ในคนหน่อยคน The know?